อย่างเงี้ยอีก
ใช่ไหม
ชอบร้องเพลงตอนเวลาขี้อ่ะ
เปล่าเปล่า
แบบ
พออันนี้
เดี๋ยวต้องทำให้คำ
พอขี้แล้วร้อง
ฮุกผู้ชาย
มันแบบ
เพลงแล้วมันไปเรื่อย
พอแล้ว
ลงลงประโยคติดแล้วก็แบบตอนคำลงประโยคกับคำขึ้นประโยคใหม่มันต้องแบบ
เลย
ต้องเชื่อมกันงั้นมันแต่งยาก
พี่ออฟหรือเปล่าเนี่ย
ผู้หญิง
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้พบเธอ
เอาท่อนเอาเอา word ธรรมดาก่อนดีป่ะ
เหมือนกับโลกของฉันได้เปลี่ยนไป ได้พบเจอ สิ่งดีๆที่เราเคยร่วมสร้างกันมา
เอาอีกป่ะเอาเมโลดี้นี้ป่ะ
จนถึงวันนี้ ที่ฉันได้รักเธอ ความสุขมันเกิดขึ้นใน
ใครแต่งอะดูดีมากเลยอะ ดูดีอะดูมีสกุลอะ
รักของเรา จะยืนยาวตลอด
งั้นผู้หญิงมันต้องมี word มี hook ไปเลยจ้าเอา hook ไปกินเลยจ้า เข้านี้เลย
หนูว่า
เจอเจอขอนี้ไปจ้างงจ้าเจอขอนี้
เออเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่ดีๆมันก็เปลี่ยนแบบ
หนูว่าเอางี้ไหม ให้ผู้ชายร้องต้องขึ้นไปแล้วก็ผู้หญิงก็มาเข้าท่อนฮุกเสร็จแล้วก็วนท่อนฮุกก็จบ จบไปเลย
ว่าจะแต่งเพลงจะว่าจะแต่งเพลงสักแปดนาที
ไม่ต้องแต่งอะไรให้มันยืดยาว เพลงมันก็แค่สามนาทีจะเอาอะไรมาก
เอาละจ้า เมโลดี้อันแรกยังจำไม่ได้เลย
เอาได้
เอาแบบสนุกสนุกแล้วก็มาเข้านี้ก็
คือพี่จะค่อยไอ้นั่นค่อยๆลั่นไปเรื่อยๆค่อยๆดนตรีค่อยๆเร่งไปเรื่อยๆอ่ะ
วันนั้นที่ฉัน พบเธอความสุขมัน
สดเหรอ
เหมือนกับโลกของฉันได้
ก็เบง
โคตรอุบาทอ่ะ
เปลี่ยนไป ได้พบเจอ สิ่งดีๆที่เราเคยร่วมสร้างกันมา
อันนี้คือตอนไหนเนี่ยตอนหลังสุดเลยเหรอ หรือว่าตอนไหน
จนถึงวันนี้ที่ฉันได้รักเธอ ความสุขมันเกิดขึ้นในใจฉัน รักของเรา จะยืนยาว ตลอดกาล จบเลยอ่ะ คือแบบว่าพอแบบพอท่อนฮุกท่อนฮุกแรกเสร็จใช่ป่ะก็เดินตีปกติแล้วก็มาอิน
อ่า
intro ก่อนเข้าฮุกสุดท้ายพอฮุกสุดท้ายปุ๊บก็คือเอาแบบ
อ่าอ่า
fade ดนตรีช้าเลย
อ่าจ้ะ
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้พบ
อ่า
เธอ
เหมือนกันคิดเหมือนกันอ่ะ
เหมือนกับโลกของฉันได้เปลี่ยนไป ได้พบเจอ สิ่งดีๆที่เราเคยร่วมสร้างกันมา
อยากได้ลายอันนี้ผู้หญิงร้องอยากได้ลายผู้ชายเข้ามาอีกเนื้อหนึ่งอ่ะ
ประสานเดี๋ยวประสาน
นะ ที่แบบเป็นคนละเนื้อกันอ่ะ
พบเธอ
เอาเจ้ายากกว่าไหน
ความสุขมันเกิดขึ้นในใจฉัน
มั่วละพี่มั่วละ
ชอบเวลาคนภาษาไม่ดูชอบดู
ตลอด
ได้แต่คำสุดท้ายเอากัน
ปั๋มลองร้องมาอีกทีนี้ตอนดนตรีแบบสมมติแบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้านะ
ที่มันเฟดลงใช่ป่ะ อันแต่ฮุกแรกเลยป่ะ
เอาเอาเอาฮุกเฟดเลย
ตั้งแต่วันนั้น
เอา timing เดิมหน่อย
ที่ฉันได้พบเธอ เหมือนกับโลกของฉันได้เปลี่ยนไป ได้พบเจอ สิ่งดีๆที่เราเคยร่วมสร้างกันมา
เอาอีกร้องไปเรื่อย
จนถึงวันนี้ที่ฉันได้รักเธอ ความสุขมันเกิด
บอแต่งเนื้อแบบให้มันมาเสียบตรงนี้หน่อยได้ปะ
รักของเรา จะยืน
เนื้ออะไรก็ได้ที่มันคล้ายๆกันอะ
แล้วจะร้องไปด้วยกันเลยเหรอ
ไม่คือแบบตั้งแต่วันนั้นเชื่อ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 อะไร
เหมือนแทรกนะ
อุ้ย
อย่างเงี้ย
รู้แล้ว
ให้มันยากเข้าไว้ไม่รู้ทำไม
เอางี้ พอเฟดเอาอันนี้ท่อนเฟดใช่ปะ พอร้องอันนี้จบใช่ปะก็เป็นเหมือนเดิมก็เป็นรักของเราจะยืนยาวตลอดไป แล้วก็เอาดนตรีแบบกีตาร์นิดเดียวแล้วก็ รักของเรา จะยืนยาวตลอดกาล เล่นดนตรีเป็นนี่แต่งเพลงเองนะ
ใช่ใช่ ก็อยากแต่งเพลง
บัดดี้ไปนอนจ้า
เอาไปไหนอะ
ไปนอนจ้า
เอาไปซ้อมเหรอ
ไปซ้อมแล้วจ้า เก็บไว้นะ
อ๋อ เอาไว้แล้วพี่จะร้องได้ไหม
มาแล้วจ้าฝันดีจ้า โอ้ยจะไปขี้ก่อนไม่ไหวละ
ร้องไงอะ
เล่นดิพี่เล่นมัน
อ่า
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้พบเธอ เหมือนกับโลกของฉันได้เปลี่ยนไป อะไรเนี่ยจำไม่ได้เหรอ ที่ฉันได้พบเธอเหมือนกับโลกของฉันได้เปลี่ยนไป ได้พบเจอ สิ่งดีๆที่เราเคยร่วมสร้างกันมา จนถึงวันนี้ที่ฉันได้รักเธอความสุขมันเกิดขึ้นในใจฉัน ได้พบเจอ จะยืนยาวตลอดไป รักของเรา จะยืนยาวตลอดกาล เฮ้ยเอาแบบเดิมอ่ะมันพอ
น่าจะ ตลอด
กา
ตลอด
อะไร มันคืออะไรช่วยบอกทีได้ไหม
อ่ะแล้วของเรา
ฉันดีใจ ที่วันนี้ ได้รักเธอ จบ yeah.